สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ บ้านลูกค้านะครับมาอัปเดต ปรับจูนองศาหน้าจานนะครับ จานขึ้นว่า ไม่มีสัญญาณหรือตรวจสอบสายสัญญาณ อาร์ จี หก นะครับเป็นจานของ จานแดงนะครับแล้วก็กล่องรับสัญญาณน่าจะเป็นของ ของแบรนด์นี้เลยครับของ True Vision นะครับ ซึ่งเราได้ติดต่อจากลูกค้ามาว่า กล่อง กล่องรับสัญญาณขึ้นหน้าจอทีวีว่าไม่มีสัญญาณให้ตรวจสอบสายสัญญาณ อาร์ จี หก นะครับผมเนื่องจาก อันนี้นะครับปัญหาตรงนี้นะครับ คือลูกค้าได้ต่อเติมเปลี่ยน หลังคาอะไรพวกนี้ใหม่นะครับผมซึ่งก็จะมีช่าง ที่รับเหมาเปลี่ยนหลังคาพวกนี้คือมามาย้ายตำแหน่งจานนะครับ เวลาติดตั้งใหม่ทีเนี้ยมันก็จะ ไม่มีสัญญาณนะครับ เราก็เลยเข้ามา ปรับองศาหน้าจานให้ งาน service นะครับ เดี๋ยวดูว่า ย้ายจานมาแล้วมันก็จะขึ้นบอกว่าไม่มีสัญญาณนะครับ ติดตั้ง ก็ ยึดขาแน่นหนานะครับผม แต่จานขึ้นว่าไม่มีสัญญาณ วันนี้ก็ใช้ เครื่องวัดสัญญาณของ แบรนด์ พี เอส ไอ นะครับเป็น ตัว แซด ทู นะครับผมตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับ โอเค กลับหน้ากล้องมาแล้วนะครับทุกคน มันก็จะขึ้น ความแรงสัญญาณห้าสิบประมาณห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบนะครับแล้วก็คุณภาพสัญญาณจะไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจาก ได้มีการ ย้ายตำแหน่งของหน้าจานนะครับจากเดิมน่าจะอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้บ้านลูกค้านะครับเราก็เลยมาทำการ ปรับองศาหน้าจานให้ลูกค้าใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็ ปรับสัญญาณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมจาน ของ True Vision นะครับ จานแดง ถ้าย้ายตำแหน่งนะครับผม อันนี้แนะนำนะครับ เป็นความรู้หรือว่า คนที่รู้แล้วก็ ผ่านนะครับผมสำหรับ ท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของลูกค้านะครับผมในกรณี จานถ้ามีการเปลี่ยน เปลี่ยนจุดติดตั้งจากเดิมนะครับผมคือสัญญาณก็จะหายนะครับ ให้เข้าใจว่าการที่ติดติดตั้งนะครับ เวลาย้ายไปแล้วเอาไปติดตั้งที่ใหม่ นะครับผมมันไม่ใช่ว่ามันจะมีสัญญาณ โดยอัตโนมัตินะครับ ตำแหน่งแต่ละ พื้นที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับยังไง คุณก็ต้องปรับสัญญาณหาสัญญาณใหม่นะครับ ซึ่งองศามันก็จะไม่ตรงกับ ดาวเทียมนะครับ ติดตั้งก็ช่างติดตั้งแข็งแรงนะครับผมแน่นหนานะครับผมแต่องศาหน้าจานนะครับ มันไม่ได้นะครับไม่ได้องศา รับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้นะครับผมก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจานสีแดงสีดำนะครับ ในกรณีถ้ามีการย้ายตำแหน่งติดตั้งจากเดิมนะครับสัญญาณหายทันทีนะครับผม จานเคลื่อนนะครับผม ครึ่งนิ้วนะครับผมก็มีปัญหาในส่วนของ สัญญาณหายนะครับผม คุณภาพต่ำหรือสัญญาณหายทันทีนะครับผมก็ฝาก ไว้ตรงนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าหรือว่า ท่านผู้ที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับคนรู้แล้วก็ ก็รู้นะครับผมเลื่อนผ่านนะครับผมอันนี้มาแนะนำนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ปิดงานนะครับผมงานปรับองศาหน้าจานปรับจูนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ